โซเชียลชัดเจนมากนะฮะข้อความที่ขึ้นก็คือว่า คุณเต๋อเนี่ยนะฮะก็บอกว่าตอนนี้น้องพีคโดนโจมตีหนักมากเรื่องทายาทใบหยก
อ่า
อืม
ซึ่งไม่เป็นความจริงเลยคนในภาพล่าสุดที่บอกกันว่าเป็นทายาทใบหยกเป็นน้องที่สนิทของผมกับพีคนะครับเพราะฉะนั้นความขอความกรุณาหยุดประเด็นเรื่องทายาทใบหยกและมือที่สามได้แล้วครับเพราะมันไม่มีมูลเลยขอบคุณครับคือเต๋อเนี่ยคงเห็นว่าแฟนอดีตแฟนสาวของตัวเองเนี่ยซึ่ง
คนนี้นะ อ่า อืม โดนถล่ม
ซึ่งพีคเนี่ยเป็นคนบอกเลิกน้องเต๋อเนี่ยโดนถล่มมากในโซเชียลนะฮะ
อืม
ดูเหมือนว่าน้องเต๋อเนี่ยตอนนี้อยู่ในตั้งรับอยู่ในมุมเงียบอยู่เนี่ยก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรกับใครเพราะฉะนั้นเนี่ยล่าสุดเมื่อวานเนี่ยเลยเป็นข้อความกันออกมานี่แหละบอกว่าเนี่ยนะฮะยืนยันว่าที่เลิกกันเนี่ยไม่มีมือที่สาม
นี่ไงแล้วภาพ
ใช่นี่คนนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วภาพก็คือแสดงให้เห็นเลยว่าภาพมีทั้งเต๋อมีทั้งพีคแล้วก็ทั้งคนที่ตกเป็นข่าว
คือรู้จักกัน
แต่ว่าพี่น้องกัน
รู้จัก
รู้จัก
นั่นแหละฮะ
กัน
กัน
แต่ประเด็นคือชอบมากคือน้องเต๋อแมนมาก
แมน
อืม
คือ
ไหมล่ะ
แมนและมันบอกอย่างหนึ่งว่าเต๋อรักพีคมากนะ
อ่าจริง
เอาแน่นอนสิ
ถ้าเรามองแบบนี้คือถ้าเขาไม่รักจริงๆนะเขาไม่ทำแบบนี้นะ
ก็คนบอกเลิก เขาก็เชิดใส่ไปแล้วใช่ไหม
เออ
ก็เธอต้องเข้าใจสิคนบอกเลิกใครล่ะเต๋อเนี่ยถูกพีคบอกเลิกนะ
ๆอืม
อืม
จ๊ะเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยคนเจ็บมากกว่าก็คือต้องเต๋อแ
เต๋ออืม
อืม
ต่น้องพีคอย่างที่บอกไปน้องพีคเขาก็มีเหตุผลของตัวเองถูกไหมล่ะ
อืม
ว่าชีวิตหนูเนี่ยมันเปลี่ยนไปไลฟ์สไตล์มันเปลี่ยนไปคบกันตอนอายุสิบเก้ากับคบกันตอนอายุยี่สิบหกชีวิตมันก็มี
การ adapt
บริบท
เออปรับกันไปนู่นนี่
วิถีทางในการที่จะ ทำอะไรต่างๆไม่เหมือนเดิม
แต่ก็ไม่แน่นะเอาวันหนึ่งเราพูดนะเคยมีเคยมีเคสก่อนหน้านี้แล้วคือ
นะ มี
เลิกอ่ะรักเลิกแล้วก็กลับมาแล้วก็กลายเป็นคู่ชีวิตกันก็มี
แล้วก็รักกันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยแต่ณเวลานี้นะก็อย่างที่พีคบอกก็คอนเซ็ปต์พี่เสือธนพล
ถูกต้อง อืม
ฮะ
รักคงยังไม่พอ
เลิกอีกแล้ว
นี่
หาเรื่องเข้าเพลงไง
เธอรู้ไหมว่าเราเอา Golden Word
เออเออ
ข้อความวรรคทองของน้องพีคเนี่ยนะฮะมาใส่เป็นตัวหนังสือขึ้นเป็นภาพลงไปในโซเชียลของ
อืม
ฮะ
Nine Entertain เราไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook หรือว่า
อืม
ทางเว็บไซต์ของรายการเนี่ย
ครับ
คนดูเป็นล้านนะจ๊ะ
นั่นล่ะสิ
คนแชร์ไงประโยคนี้
คนดูเป็นล้านล้านนะฮะ
ที่เรื่องจิ๊กซอว์ใช่ไหมเรื่อง
ไม่ใช่
เรื่องเรื่อง
นั่น
time time machine เหรอ
รักคงยังไม่ พอหนึ่ง
รักคงยังไม่พอ
อ๋อรักคงยังไม่
อ่า
ส่วนน้องเต๋อก็เหมือนกันโอ้โหอันนี้ก็ถล่มทลายเป็นล้านเหมือนกันคนกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เนี่ยรวมๆเป็นล้าน
พอ อืม
แล้วตอนนี้เทรนด์ของโซเชียลก็กลายเป็นทุกคนโพสต์คือเต๋อโพสต์ไว้ก่อนว่าของพิเศษที่อยากได้จากโดเรมอนมากที่สุดคือ time machine คนคน
อ่า
อืม
ก็เอาไปล้อเลียนล้อเล่นกันหมดเนี่ยของผม
ใช่ฉันก็อยากได้เหมือนกันนะของวิเศษของโดเรมอนที่บอยอยากได้ตอนนี้ก็คือ
อยากได้อะไร อ่า
ฮะ
อะไรอะ
ไอ้แว่นแว่นไงที่ที่ส่องเข้าไปแล้วจะทำให้มีผมขึ้นมา
อะไรแว่นอะ
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวไฟของเธอต้องไฟฉายย่อส่วนหรือยัง
เออต้องย่อ
ฉันจะย่อทำไมฉันชอบหุ่นของฉันอย่างนี้อย่ามาเมา
คือ คือกลายเป็นเทรนด์ตอนนี้คือใครก็โพสต์ว่าของเล่นโดเรมอนตอนนี้ที่อยากได้ที่สุดจะอยากได้เลย
เออ
เจ๊ได้อะไร
เจ๊เจ๊อยากได้คนที่นั่งอยู่บน time machine อะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เต๋อไง
อ๋
อ๋อ
นั่งอยากนั่งไปกับเต๋อด้วยเพราะสงสาร
ออยากนั่งไปกับเต๋อ
อ๋อได้ดูหนังหน้าตัวเองไหม
น้องน้อง
แล้ว
ล่ะ
นิดนึงเออนี่แต่
เต๋อก็อยากนั่งกับเจไหมล่ะ เออ อืม
ไหนๆเธอเผือกแล้วเธอต้องเผือกเรื่องเต๋อนะ
เผือก
ตามเต๋อมาคุยให้ได้ที่อยากรู้ว่าจริงๆแล้วอะไร
ยัง ยังไม่รับโทรยังไม่รับโทรศัพท์เลย
เฮ้ยปล่อยเขาเหอะคนเรากับชีวิตกำลังแย่ถ้าเราไป้ไปสัมภาษณ์เขาช่วงนี้บางทีก็ไม่อยากพูดป่ะ
โอ คือมันท้ายสุดก็คือว่าอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงคือเป็นห่วงเป็นใยไม่ได้อยากไปรู้ว่าเอ้ยเขาไปเลิกกันเพราะอะไรแต่ว่าเอออยากรู้ในมุมมองเขาฟังแต่พีคไงในมุมเราฟังแต่พีคอย่างนี้ไง
อืม เออ เอางี้เดี๋ยวถ้ามีเวลาถ้าเต๋อ จิตใจดีขึ้นเชื่อว่าเต๋อเป็นคนไม่ไม่ไม่ปกปิดไม่ปิดบัง
อืม
เนาะ
นะเชื่ออย่างนั้น
นี่เมื่อกี้
อืม
เอส เอ็ม เอส แอะไปเห็นนิดนึงแงะไปเห็นนิดนึงอยากลอยกระทงกับพี่ทั้งสามคนเดี๋ยวเรานัดกันมะ
ว่า
วันพฤหัสบดีนี้
ไปไหมไปไหมไปสักที่ไหม
วันพฤหัสเหรอวันที่หก
เออ
เจว่างมาละ
ว่างสิ
นัดกันไหมนัดนัดแฟนรายการไปลอยกระทงไหม
เจ้าพญาไหม
ไม่รู้ฉันเราไม่เตรียมกระทงเรามีแต่กระเทย
เราทีมงานเขานัดยัง ไม่
เราเอากระเทยไปหา
เดี๋ยว
เออ